ปมาอุปไมย อุปมาอุปไมย วันนี้เราจะเรียน10ข้อที่6ถึงข้อที่10เท่านั้น เพราะว่าเราจะต้องตัดตอนของพรุ่งนี้นิดหนึ่ง ตอนนี้เราบันทึกแล้วนะครับ ข้อที่6ถึงข้อที่10โอเคนะครับ เริ่มเลยครับ ส่วนข้อที่11จะเป็นของพรุ่งนี้ บทนี้เขียนว่าเราจะออกคุณทั้งสิ้น10คะแนน10คะแนนนั้นความมุ่งหวังของผมคุณจะได้ประมาณ8คุณจะได้8ต่อเมื่อคุณได้อ่านหนังสือเพิ่มเติม ก็คือเล่มที่ผมแจก เล่มที่แจกนั้นจะเป็นรูปแบบอุปมาทั้งหมดของระบบกพ.เราก็เริ่มอ่าน ผมยืมหนังสือนิดนึง พอเราเริ่มอ่านนะครับหลักการอ่าน คุณก็เริ่มอ่านตั้งแต่รูปแบบที่1ไปเรื่อยๆคุณจะเริ่มอ่านตั้งแต่หน้าที่24อ่านไปเรื่อยๆนะครับ รูปแบบต่างๆจะวางไว้ให้ตั้งแต่หน้าที่24ส่วนแบบฝึกหัดผมจะเป็นคนทำ เริ่มเลยนะครับ5ข้อแรกเริ่มเลย วันแรกอาจจะได้เรียนน้อยนิดนึงนะพรุ่งนี้คงจะเต็มที่ลืมบอกอีกเรื่องหนึ่งครับพรุ่งนี้ผมขอเปลี่ยนตารางนิดนึงครับคือเวลาเท่าเดิมวันนี้คือ 15 นาฬิกา นะครับเพราะว่า เราจะเปิดหลักสูตรกพ.ไม่ได้เลยครับถ้าผมจะต้องสอนวันอาทิตย์กับนายสิบอยู่ ดังนั้นนายสิบของเราเราเลยตัดสินใจว่าให้หลานผมมาช่วยในวิชาภาษาอังกฤษปกติผมจะเป็นคนสอน ทีนี้หลานผมจะมาสอนวิชาภาษาอังกฤษ นายสิบซึ่งจะตรงกับวันอาทิตย์เขาจะเริ่มสอนบ่ายโมงเท่ากับพวกเราเรียนบ่ายโมงแต่เนื่องจากหลานมันจะแต่งงาน เลยให้มันหยุด2อาทิตย์ หมายความว่าอาทิตย์นี้นะครับพวกเราจึงจะต้องเรียนเวลา 15 นาฬิกาอยู่ส่วนสัปดาห์หน้าวันที่11ผมขอหยุดเลยนะครับเพราะว่าต้องไปแต่งงานหลาน นะครับหลานคนที่สอนครับหยุดเลยนะครับวันที่11หยุดวันหนึ่งแล้วก็ที่เหลือก็ตามปกติ แสดงว่าพรุ่งนี้เราก็เรียน 15 นาฬิกา 30เหมือนเดิมนะครับวันเดียวครับวันเดียว วันเดียวเลยครับ พรุ่งนี้ 15 นาฬิกา 30นะ เริ่มข้อแรกข้อ6เขียนไปว่าข้อ6เป็นอุปมาอุปไมยข้อแรก ลมกับยางรถยนต์ เขียนไปว่าข้อนี้จะต้องเข้าหลักที่ว่าสิ่งหนึ่งอยู่ภายในอีกสิ่งหนึ่ง จะต้องเข้าหลักที่ว่าสิ่งหนึ่งอยู่ภายในอีกสิ่งหนึ่ง หมายความว่าลมเป็นสิ่งหนึ่งที่อยู่ภายในยางรถยนต์ ผมมองว่าถ้าเป็นล้อ กับเบรก สองตัวนี้มันเป็นอุปกรณ์ของรถทั้งคู่ คุณต้องเข้าใจว่ามันไม่ได้ให้ความหมายว่าสิ่งหนึ่งอยู่ภายในอีกสิ่งหนึ่งเลย ดังนั้นข้อนี้หลุดออกไปก่อน ส่วนข้อ3นุ่น กับปอกหมอนข้อนี้เริ่มมีลูกเล่น ถ้าข้อนี้จะถูกคนออกข้อสอบต้องตัดคำว่าปอกออกเหลือแต่เพียงว่านุ่นกับหมอน ในข้อที่3เขาจะไม่ให้ความหมายสิ่งหนึ่งอยู่ภายในอีกสิ่งหนึ่งเลย ส่วนปาน กับยางพารา มันก็ไม่ได้ให้ความหมายสิ่งหนึ่งอยู่ภายในอีกสิ่งหนึ่ง ปาน มันไม่ได้ให้ความหมายตรงนั้นคำตอบจึงเป็นสิ่งหนึ่งอยู่ภายในอีกสิ่งหนึ่งจึงตอบฟองน้ำคู่กับหมอน ทีนี้ข้อแรกเสร็จแล้วเรามาดูตัวอื่นบ้าง ในตัวอื่นที่เคยออกข้อสอบมีอะไรบ้าง ตัวแรกที่เคยออกข้อสอบมีลม คู่กับพัด ผมเขียนอย่างนี้ดีกว่าครับจะได้เห็นชัด จะมีคำว่าพัดคู่กับลม ตัวที่หนึ่งที่เคยออกพัดคู่กับลม มันให้ความหมายว่าสิ่งหนึ่งทำให้เกิดอีกสิ่งหนึ่งขึ้นมา วันนั้นมันตอบสันดาปคู่กับเขม่า หมายความว่าสันดาปผลที่ตามมาทำให้เกิดเขม่า พัดผลที่ตามมาทำให้เกิดลม เผาผลาญอาหาร พลังงาน หมายความว่าเผาผลาญอาหารผลที่ตามมาทำให้เกิดพลังงานแนวคิดถ้าเกิดพัดกับลมมันจะกลายเป็นสิ่งหนึ่งทำให้เกิดอีกสิ่งหนึ่งขึ้น อย่างเช่นเผาผลาญอาหารพลังงาน อย่างเช่นสันดาปคู่กับเขม่า ต่อมาครับถ้าเป็นตัวอื่นบ้างอย่างเช่นเบรก เบรกเคยออกคู่กับอะไรครับเบรกเขาเคยออกคู่กับหยุด เบรกเคยออกคู่กับหยุด หมายความว่าลักษณะของกริยาเบรก ผลที่ตามมาคือหยุดนั่นเอง วันนั้นมันตอบตะโกนคู่กับดัง ผลที่ตามมาของตะโกนคือเสียงดังหรือดัง แต่มาดูตรงนี้ครับถ้าเป็นป่าน คู่กับกระสอบ มันจะให้ความหมายว่าสิ่งหนึ่งแปรสภาพหรือทำให้เกิดอีกสิ่งหนึ่งขึ้นมา อย่างเช่นอ้อยแปรสภาพเป็นน้ำตาล ขี้ผึ้งแปรสภาพเป็นเทียนไข กระดาษแปรสภาพเป็นสมุด ลักษณะถ้าป่านคู่กับกระสอบมันจะกลายเป็นลักษณะสิ่งหนึ่งเป็นวัตถุดิบนำมาประกอบกันผ่านกระบวนการ กลายเป็นกระสอบลักษณะคือวัตถุดิบคู่กับผลิตภัณฑ์ โอเคนะเพราะฉะนั้นข้อแรกผมจึงขอผ่านไปก่อนจึงตอบฟองน้ำคู่กับหมอน ต่อมาข้อที่7รถยนต์คู่กับน้ำมัน ในข้อที่7เขียนไปว่ามันเข้าหัวข้อสิ่งจำเป็นที่ขาดเสียมิได้ สิ่งจำเป็นที่ขาดเสียมิได้ หากขาดแล้วก็จะไม่สามารถดำรงอยู่ได้ หากขาดแล้วก็จะไม่สามารถดำรงอยู่ได้ เช่น มนุษย์คู่กับอาหาร พืชคู่กับแสงแดด สิ่งมีชีวิตคู่กับน้ำ ลักษณะนี้เป็นลักษณะของสิ่งจำเป็นที่ขาดเสียมิได้ หากขาดแล้วก็ไม่สามารถดำรงอยู่ได้ เราต้องมาดูอย่างนี้ครับ พอพี่มองอย่างนี้ปุ๊บพี่มองว่าประเด็นแรกดูช้อยสองก่อน น้ำดูช้อยสองตรงนี้ครับน้ำตรงนี้เป็นสิ่งจำเป็น แต่ดูโจทย์น้ำมันเป็นสิ่งจำเป็นตรงนี้ครับ เราจะสังเกตว่าสิ่งจำเป็นของโจทย์ตั้งไว้ที่ตัวหลัง แต่ช้อยที่สองสิ่งจำเป็นตั้งไว้ที่ตัวหน้า ดังนั้นหมายเลขสองจึงผิดเพราะการกลับทิศ หรือการสลับทิศ ถ้าข้อ2จะถูกจะต้องเขียนสิ่งมีชีวิตไว้หน้าแล้วตามด้วยน้ำไว้ตัวหลังหากข้อ2จะถูกเราต้องแก้เป็นอย่างนี้ครับสิ่งมีชีวิต แล้วตามด้วยอะไรครับน้ำข้อนี้ถึงจะเข้าได้ แต่ลักษณะของข้อ2นี้เราเรียกเขาว่าการกลับทิศ เราเรียกว่าการกลับทิศหรือในทางกพเรียกว่ากลับตำแหน่งหรือสลับตำแหน่ง ข้อนี้จึงใช้ไม่ได้ เช่นกันกับข้อที่4เราจะสังเกตว่าข้อที่4สิ่งจำเป็นคือตัวหน้า สิ่งจำเป็นคือตัวหน้าแต่ที่ถูกสิ่งจำเป็นต้องตัวหลังหมายความว่า2กับ4นี้ผิดในรูปแบบเดียวกันคือการกลับทิศทาง ดังนั้นจึงเป็นไปไม่ได้ ส่วนวัวกับเกวียนถ้าข้อนี้จะถูกผมมองว่าประเด็นที่1มันควรจะเป็นหญ้า ลักษณะของเกวียนเป็นลักษณะของพาหนะมันควรจะเป็นสัตว์คู่กับพาหนะ ถ้าเกิดข้อนี้จะถูกต้องควรจะตัดเกวียนออกเปลี่ยนเป็นหญ้าเปลี่ยนเป็นอาหารอะไรสักอย่างหนึ่งจะเหมาะสมกว่า คำตอบที่ถูกต้องเราจึงตอบว่าคนคู่กับอะไรครับอาหาร คำตอบคือข้อ3เรามองตัวอื่นก่อนทีนี้เรามองตัวอื่นสิมันเคยออกอะไรบ้างครับมันเคยออกรถไฟคู่กับราง รถไฟคู่กับรางมันจะเป็นลักษณะของพาหนะคู่กับสถานที่ ตรงนี้น้องจะต้องสร้างแนวความคิดว่ามันคือพาหนะคู่กับสถานที่ การตอบข้อนี้ควรจะเลือกตัวหน้าเป็นพาหนะ ตัวหลังควรจะเป็นสถานที่อย่างเช่นรถยนต์คู่กับถนน ตรงนี้ควรจะตอบรถยนต์ คู่กับถนนจะเหมาะสมที่สุด ต่อมาลองมาดูตรงนี้ ถ้าเป็นลักษณะสิ่งมีชีวิต คู่กับชีววิทยา ตรงนี้จะแนวความคิดว่าชีววิทยาหมายถึงวิชาที่เรียนรู้เกี่ยวกับสิ่งมีชีวิต เราจะต้องไปตอบลักษณะของชื่อวิชาหนึ่งแล้วเรียนรู้สิ่งนั้น มันเคยตอบ ธรณีวิทยาคู่กับดิน เขาเคยตอบธรณีวิทยาคู่กับดิน เขาเคยตอบดาราศาสตร์คู่กับดวงดาว หมายความว่าถ้าเจอแนวความคิดอย่างนี้มันอาจจะเป็นดวงดาว ดาราศาสตร์ อาจจะเป็นดวงดาวดาราศาสตร์อาจจะเป็นธรณีวิทยาคู่กับดิน ลักษณะนี้คือแนวความคิดของเขา ผมจะไม่มาสอนข้อสอบเก่าเด็ดขาด ผมจะสอนแนวความคิดให้คุณคิดว่าคุณจะแก้ปัญหาณวันนั้นยังไง วิชานี้ได้8ได้9ทุกคน ส่วนนี้นะแต่ต้องบอกแนวความคิดให้เด็ก ไม่ใช่ให้เด็กมาท่องท่องท่องและสิ่งสำคัญอย่าสอนเลขมากหัวใจสำคัญอยู่ที่ภาษาไทย ภาษาไทยเป็น number one ไม่ใช่วันไหนก็สอนแต่เลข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 ไม่เอาเลยเว้ย ภาษาไทย เพราะฉะนั้นคำตอบข้อนี้เราจึงต้องตอบคนคู่กับอะไรครับอาหาร ทีนี้เรามาดูตัวอีกตัวหนึ่งผมลืมไป มันเคยออกเกวียน คู่กับเทียนไข การที่เขาออกเกวียนคู่กับเทียนไข เขาให้คุณคิดอะไร คุณต้องรู้ว่าเกวียนกับเทียนไขเด็กจะคิดว่าเกวียนบรรทุกเทียนไข มันไม่มีเหตุและไม่มีผลลักษณะนี้คนออกเรื่องลักษณะนาม หมายความว่าเป็นสองคำที่มีลักษณะนามเดียวกันที่มีลักษณะนามเป็นเล่ม วันนั้นมันตอบหนังสือพิมพ์คู่กับกรมธรรม์ที่มีลักษณะนามเป็นฉบับ ที่มีลักษณะนามเป็นฉบับ โอเคนะครับเพราะฉะนั้นข้อนี้ผมผ่านก่อนนะครับตอบคนคู่กับอาหาร ต่อมาข้อ8ในข้อ8โทรศัพท์โทรคมนาคม อันนี้จะต้องออกทุกปีอยู่แล้วเป็นเรื่องบังคับ อันนี้เราจะจัดอยู่ในหัวข้อเป็นประเภทหนึ่งซึ่งกันและกัน จัดอยู่ในหัวข้อว่าสิ่งหนึ่งเป็นประเภทหนึ่งของอีกอย่างหนึ่ง หมายความว่าโทรศัพท์เป็นประเภทหนึ่งเป็นชนิดหนึ่งของโทรคมนาคม โทรศัพท์เป็นประเภทหนึ่งชนิดหนึ่งของโทรคมนาคม หมายความว่าตรงนี้ต้องเป็นส่วนย่อย ตรงนี้ต้องเป็นส่วนใหญ่ เป็นประเภทหนึ่งหมายความว่าโทรศัพท์เป็นส่วนย่อยโทรคมนาคมเป็นส่วนใหญ่เป็นประเภทหนึ่งซึ่งกันและกัน ทีนี้เรามาดูแต่ละช้อย ช้อยที่สองเขาก็วางดีนะหนังสือพิมพ์มวลชนถ้าเกิดข้อนี้จะถูก เจตนาคนออกเขาตกคำว่าสื่อสารมวลชน ถ้าเกิดข้อที่สองจะถูกคุณจะต้องเปลี่ยนเป็นสื่อสารมวลชน หนังสือพิมพ์ค่อยเป็นประเภทหนึ่งชนิดหนึ่งของสื่อสารมวลชน แต่ถ้าคำว่ามวลชนเฉยๆมันจะให้ความหมายว่ากลุ่มคนที่มีลักษณะอุดมการณ์ร่วมกัน แต่ลักษณะนี้ถ้าช้อยที่2จะถูกจะต้องแก้เป็นหนังสือพิมพ์สื่อสารมวลชน แต่ข้อ4วิทยุกับโทรทัศน์ มันไม่มีลักษณะของใหญ่กับย่อยเลย มันเป็นลักษณะย่อยทั้งคู่ มันเป็นลักษณะของย่อยทั้งคู่มันไม่มีลักษณะของใหญ่ย่อยถ้าเกิดข้อ4จะถูกพี่ต้องตัดตรงนี้ทิ้ง แล้วเปลี่ยนเป็นสื่อสารมวลชน ข้อนี้ถึงจะเข้า ความเป็นไปได้มันมี2ข้อ คือความร้อนแคลอรี่แคลอรี่ตรงนี้มันเป็นหน่วยวัด เราเคยออกครั้งหนึ่งคือเพชร คู่กับกะรัต เราเคยออกเพชรคู่กับกะรัตหมายความว่าเพชรมีหน่วยวัดเป็นอะไรครับกะรัตเราตอบทองคำ คู่กับบาท เราจึงไปตอบทองคำคู่กับบาท เราจึงเคยไปตอบความร้อนหน่วยวัดของเขาเป็นอะไรครับแคลอรี่ เราเคยตอบอย่างนี้ ลักษณะตรงนี้เราเรียกว่าลักษณะของการเขียนหน่วยวัดจะสังเกตว่ากลุ่มที่อยู่ด้านหลังนี้คือหน่วยวัด เพชรมีหน่วยบอกน้ำหนักเป็นกะรัตทองคำบาทความร้อนเป็นแคลอรี่หรือองศาก็ได้ตอนหลังข้อนี้จะเปลี่ยนเป็นองศาแทน เปลี่ยนเป็นองศาแทน เพราะฉะนั้นคำตอบข้อนี้เราจึงตอบไฟฟ้าคู่กับพลังงาน หมายความว่าไฟฟ้าเป็นประเภทหนึ่งชนิดหนึ่งของพลังงาน แต่ถ้าเกิดตรงนี้นะครับดวงอาทิตย์ เคยออกดวงอาทิตย์ คู่กับพลังงาน เขาเคยออกดวงอาทิตย์คู่กับพลังงาน ลักษณะของแนวความคิดเราต้องคิดเสมอว่าดวงอาทิตย์เป็นทำให้เกิดพลังงานเป็นบ่อเกิดพลังงานทำให้เกิดพลังงานวันนั้นมันตอบดวงจันทร์น้ำขึ้นน้ำลง น้ำขึ้นน้ำลง หมายความว่าดวงจันทร์นี้เป็นเหตุที่ทำให้เกิดน้ำขึ้นน้ำลง คำตอบจึงเป็นไฟฟ้าคู่กับพลังงาน ต่อมาข้อ 9 ข้อ 9 ตรงนี้ออกรูปแบบข้อ 9 นี้ออกทุกปีนะ ออกทุกปีครับ มันจะเป็นลักษณะสิ่งหนึ่งที่แปรสภาพให้กลายเป็นอีกสิ่งหนึ่ง สิ่งหนึ่งที่แปรสภาพให้กลายเป็นอีกสิ่งหนึ่งอย่างเช่นปีที่แล้วออกข้าวโพด คู่กับน้ำมันพืช หมายความว่าข้าวโพดเป็นวัตถุดิบ แปรสภาพเป็นน้ำมันพืช มันไปตอบง่ายๆครับอ้อยคู่กับน้ำตาล หมายความว่าอ้อยแปรสภาพกลายมาเป็นน้ำตาล เราก็ยังเคยออกอีกครับมันสำปะหลัง อาหารสัตว์ หมายความว่ามันสำปะหลังแปรสภาพกลายมาเป็นอาหารสัตว์ ไม้แปรสภาพมาเป็นถ่าน รูปแบบนี้นะครับเราเรียกลักษณะของวัตถุดิบกับการแปรสภาพขี้ผึ้งเทียนไข นะครับรูปแบบนี้คือการแปรสภาพ เรามามองก่อนครับสิ่งสำคัญที่สุดเราต้องรู้ว่ากระดาษนี่คือวัตถุดิบ สมุดนี่คือผลิตภัณฑ์ เราต้องเลือกตัวหน้าเป็นวัตถุดิบส่วนตัวหลังเป็นผลิตภัณฑ์ที่แปรสภาพแล้ว ส่วนตัวหลังเป็นผลิตภัณฑ์ที่แปรสภาพแล้ว ถ้าลูกศรกับธนู เราจะต้องเข้าใจว่ามันคือสองสิ่ง อุปกรณ์สองอย่างที่ต้องใช้ร่วมกัน สองสิ่งอุปกรณ์สองอย่างที่ต้องใช้ร่วมกันเช่นเตาคู่กับถ่าน เช่นโต๊ะคู่กับลิ้นชัก โต๊ะคู่กับเก้าอี้ เป็นลักษณะของอุปกรณ์สองอย่างที่ต้องใช้ร่วมกัน แสดงว่า2กับ4นั้นคนวางข้อสอบได้วางรูปแบบเดียวกันเป็นลักษณะอุปกรณ์สองอย่างที่ต้องใช้ร่วมกัน แต่ถ้าเกิดข้อ4จะพอได้ลุ้นบ้างจะต้องเป็นไม้ คู่กับถ่าน หมายความว่าไม้แปรสภาพมาเป็นถ่านอย่างนี้จะเข้าได้ แต่ใบพัดกับเฮลิคอปเตอร์มันคงไม่ใช่ลักษณะของการแปรสภาพมันคงจะเป็นส่วนย่อยกับส่วนใหญ่ หมายความว่าใบพัดเป็นส่วนหนึ่งของเฮลิคอปเตอร์เป็นย่อยคู่กับใหญ่ แต่ลักษณะตรงนี้นะครับเราเคยออกไม้ไผ่ คู่กับกระดาษรูปแบบเดียวกัน เราเคยออกยูคาลิปตัสคู่กับกระดาษเหมือนกันเป็นลักษณะของวัตถุดิบกับการแปรสภาพ ดังนั้นวัตถุดิบกับการแปรสภาพให้เกิดสิ่งหนึ่งควรจะเป็นลูกปัดซึ่งเป็นวัตถุดิบนำมาแปรสภาพเป็นสร้อยจึงต้องตอบข้อ1ข้อ10ข้อ10ครับ น้ำประปาคู่กับคลอรีน อันดับแรกน้ำประปาคู่กับคลอรีนเขียนขีดเส้นใต้คลอรีนก่อน คลอรีนตรงนี้เราจะถือว่าเป็นอุปกรณ์ทำความสะอาด เราจะถือว่าเป็นอุปกรณ์ที่ใช้ทำความสะอาด อุปกรณ์ที่ใช้ทำความสะอาดอย่างเช่นคุณจะต้องเลือกพวกด่างทับทิมคู่กับผัก คุณจะต้องเลือกลักษณะยาขัดรองเท้าคู่กับรองเท้าอย่างนี้ครับเป็นอุปกรณ์ทำความสะอาด ผงซักฟอกอย่างนี้ครับคุณจะต้องเข้าใจว่าอุปกรณ์ทำความสะอาดของเรามีไม่กี่ตัวหรอกครับอย่างเช่นคลอรีน ผงซักฟอก นะครับ คลอรีนผงซักฟอกอย่างนี้ครับ เราจะถือว่าเป็นอุปกรณ์ทำความสะอาดด่างทับทิมเป็นอุปกรณ์ทำความสะอาดหมายความว่าตัวหลังเราจะต้องเลือกอุปกรณ์ทำความสะอาดให้ได้ ส่วนตัวหน้าเป็นลักษณะของสิ่งที่มันไปทำความสะอาด แต่ถ้าข้อ3แอลกอฮอล์กับเชื้อโรคเราจะจัดอยู่ในกลุ่มที่ว่าสิ่งหนึ่งทำลายล้างกำจัดอีกสิ่งหนึ่งให้สิ้น สิ่งหนึ่งทำลายล้างกำจัดอีกสิ่งหนึ่งให้สิ้น อย่างเช่นทหารผู้ก่อการร้าย อย่างเช่นตำรวจมิจฉาชีพ มันจะเป็นลักษณะของสิ่งหนึ่งกำจัดทำลายอีกสิ่งหนึ่งให้สิ้น เช่นกันกับความร้อนกับไวรัสมันเป็นลักษณะกำจัดทำลายล้างให้สิ้น แต่ผงชูรสอาหารอย่าตีเข้าว่าเป็นเครื่องปรุงนะ มันจะต้องเป็นลักษณะส่วนประกอบของอาหารเป็นเครื่องชูรสเท่านั้น คำตอบลักษณะตรงนี้จึงต้องเป็นด่างทับทิมคู่กับอะไรครับผัก ด่างทับทิมคู่กับผักหรืออาจจะไปเลือกผงซักฟอกคู่กับเสื้อผ้า หรืออาจจะไปเลือกผงซักฟอกคู่กับเสื้อผ้า ถ้าเกิดเป็นด่างทับทิม แล้วมาคู่กับเกลือ นี่ครับ ถ้าด่างทับทิมมาคู่กับเกลือเราจะมองในลักษณะที่ว่าเป็นของแข็งเกล็ดขนาดเล็ก กลุ่มนี้ก็จะมีพวกลักษณะผงชูรส น้ำตาลพิมเสนด่างทับทิมเกลือ ด่างทับทิมเกลือพิมเสนผงชูรสน้ำตาล เราจะจัดอยู่ในกลุ่มของ สิ่งที่เป็นของแข็งเป็นเกล็ดขนาดเล็ก มันเคยออกด่างทับทิมคู่กับเกลือ แล้วมันก็ไปตอบลักษณะของพิมเสน คู่กับผงชูรส เป็นลักษณะของเกล็ดขนาดเล็กเหมือนกัน กลุ่มนี้เป็นเกล็ดขนาดเล็ก แต่ระวังตรงนี้หน่อยถ้าเกิดเผาผลาญอาหาร เผาผลาญอาหาร คู่กับพลังงานคุณคิดยังไงครับ ถ้าเกิดเผาผลาญอาหารคู่กับพลังงาน มันจะเป็นลักษณะของสิ่งหนึ่งทำให้เกิดอีกสิ่งหนึ่งขึ้น หมายความว่าเผาผลาญอาหารนี้ทำให้เกิดอะไรครับพลังงาน วันนั้นมันตอบสันดาปคู่กับเขม่า สันดาปคู่กับเขม่า อีกวันหนึ่งมันตอบไหม้คู่กับเกรียม หมายความว่าไหม้นี้ผลที่ตามมาคือเกรียม โอเคนะครับ เพราะฉะนั้นอุปมาตัวแรกผมขอเสร็จแค่นี้ชุดแรก5ข้อก็ขอเสร็จแค่นี้ครับ บทต่อมา อีก5ข้อจะเรียนพรุ่งนี้แบ่งชุดเลยนะครับบทนี้จะมี10ข้อแบ่งเป็น2วัน วันละ5ข้อ ชุดต่อมาที่เราจะเรียน เป็นเรื่องของสัญลักษณ์ เบรกก่อนดีไหมครับเบรกก่อนดีไหมครับเบรกให้10นาทีแล้วครับต่อไปก็จะไม่เบรกอีกแล้วนะ ต่อไปก็จะไม่เบรกนะครับเบรกประมาณ10นาทีนะครับ เพราะว่าพี่เบรกนิดนึงนะครับประมาณ10นาทีวันนี้ท้องไส้ผมไม่ค่อยดีด้วย ลงไปเข้าห้องน้ำก่อนก็ได้ครับ10นาทีพอนะ